กรมส่งเสริมสหกรณ์ ภูมิใจเสนอ สหกรณ์รวมน้ำใจ คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม เตยน่ะเขากำลังสงสัยว่าทำไมอยู่ๆตาแม้นถึงได้เปลี่ยนใจมาเป็นสมาชิกของสหกรณ์รวมน้ำใจ <laughs> แต่มันก็น่าสงสัยจริงๆนะครับ
เอากาแฟอะไรเนี่ย อาเตยอ่ะ
หืม
ได้ข่าวว่าตาแมนมาสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ของเราเหรอ
ใช่จ้ะแปะเพิ่งได้รับอนุมัติเมื่อไม่กี่วันมานี้จ้ะ
โอ้ว่ามันแปลกๆนะ อยู่ๆก็มาเป็นสมาชิก ทั้งๆที่อีต่อต้านเราแล้วก็ไปเข้าข้างเสี่ยเม้งขนาดนั้น
อืม ก็น่าคิดนะแปะ
อ้าว มีอะไรเหรอ อ๋อ มันขัดแย้งกันให้มันวุ่นวายที่สุดอะ
นี่ไงครับ แผนการอันชั่วร้ายของทั้งสองคน แล้ววันนี้ก็มีการประชุมสหกรณ์ด้วยตาแม้นเนี่ยจะไปทำลายความเชื่อมั่นของสมาชิกได้อย่างไรนั้น
เอาไป เอา กาแฟอีกชุด
ต้องดูกันต่อไปครับ
แล้วทั้งหมดนะที่อีกค้างไว้นะมาคิดเงินกันว่าเลย อ่า
เอา พวกเรามาพร้อมกันแล้วใช่ไหม อ้าวถ้าพร้อมแล้วเอาเชษเริ่มประชุมได้เลย
เอาเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราจะประชุมกันทั้งหมดอยู่สองเรื่องนะจ๊ะ เรื่องแรกเดือนหน้าที่
วันนี้ที่เชษเรียกประชุมก็เพราะว่าเดือนหน้าจะเลือกตัวแทนไปอบรมที่กรุงเทพ
ผมเคยเกริ่นไว้ใน การประชุมคราวที่แล้วเนี่ย ว่าจะมีการคัดเลือกตัวแทนไปอบรมที่กรุงเทพ
ก็ถกเถียงกันน่ะแหละครับเพราะชาวบ้านที่เนี่ยเขากลัวกรุงเทพ โอ้โหกว่าจะตกลงกันได้ว่าเป็นปูวุฒแล้วก็ไผ่นานพอดูครับไอ้เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องเงินที่แบ่งจากกำไรของสหกรณ์เพื่อจะนำไปเป็นทุนสำหรับการศึกษาอบรมนั่นนั่นตาแม้นขาดอีกแล้วครับว่ายังไงล่ะตาแม้น
จะว่าไงล่ะ ก็ว่าไอ้เรื่องที่พวกเองช่วยกันปิดช่วยกันโกงใช่ไหม ฮ่า ไอ้เงินที่เคยมีรายได้อยู่ดีๆมันก็หดหายไป แล้วเงินสหกรณ์ที่เขาส่งมาให้สมาชิกไปอบรมน่ะ พวกเองจะโกงด้วยใช่ไหม
เอาเอาเอาเดี๋ยวฟังฟังฟังเอาว่าไป
ฟังก่อนฟังก่อนจ้าฟังก่อน เรื่องนี้มันมีเหตุผลเชื่อฉันสินะ
เหตุผล เหตุผลที่พวกเองร่วมกันปิดร่วมกันโกงใช่ไหมล่ะฮ่านี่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 ฉันอยากจะไม่อยากจะพูดแต่ขนาดเสี่ยเม้งที่พวกเองว่าว่าดูถูกชาวบ้านว่าโง่อย่างนั้นอย่างเงี้ยพวกเองก็ดูถูกชาวบ้านว่าโง่ด้วยใช่ไหม
นี่ตาแมน ตาแมนมาเป็นสมาชิกแล้วงี่เง่าอย่างนี้ใช่ไหมฉันนึกแล้วมันแปลกๆโถ
พ่อแม่พี่น้องจ๊ะใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
อ่าฟังฟังฟัง
ที่ตาแมนพูดอ่ะดีแล้วนะจ๊ะ มันเป็นสิทธิอย่างหนึ่งของสมาชิกสหกรณ์เลยทีเดียวนะจ๊ะ
เออทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดกันได้อ้าว
ถูกต้องครับเชษฐ์ตาแม้นใช้สิทธิของสมาชิกในการแสดงความคิดเห็นและสอบถามข้อสงสัยรวมไปถึงการดำเนินงานสหกรณ์ ส่วนเรื่องไปอบรมนั้นเชษฐ์ก็เลยแนะนำให้ชาวบ้านได้เห็นว่ามีประโยชน์เพราะคนที่จะไปอบรมนั้นสามารถนำความรู้มาพัฒนาสหกรณ์ได้นั่นเองครับ ส่วนเรื่องทุนสำหรับการศึกษาอบรมนั้น ทางสหกรณ์ก็ได้แบ่งกำไรไว้ส่วนหนึ่งเพื่อนำไปใช้ศึกษาอบรมแล้วล่ะครับรู้แบบนี้ตาแม้นก็เลยเสียหน้าดูกันต่อครับว่าตาแม้นเขาจะว่ายังไง
ประชุมกันเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วนะฉันจะรีบกลับ งานการมีทำนะโว้ย โอ้ยไปละ
อ้าวใช้สิทธิ์หมดแล้วเลยตาแมน
เออ
จะรีบไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็หกล้มฟันปลอมหลุมหรอก
ดีจังนะครับการกระทำของตาแมนทำให้เหล่าสมาชิกสหกรณ์ได้รู้เรื่องสิทธิของสมาชิกมากขึ้นจะได้รู้จักใช้สิทธิของตนเองได้อย่างเต็มที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสมาชิกก็ต้องสมัครสมานสามัคคีและไว้ใจกันรวมไปถึงใส่ใจในการดำเนินงานของสหกรณ์เพื่อช่วยกันนำพาสหกรณ์ของตนก้าวไปสู่ความสำเร็จยังไงล่ะครับ รวมพลังรวมใจให้สหกรณ์ไทยพัฒนากรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมส่งเสริมสหกรณ์ไทย